Got a better place to be, where the only focus is me. Me and weightless, got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding back in the ocean.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามแอนฟิลด์และคลิปนี้ลิเวอร์พูล OVR 104 เดี๋ยวก่อนนะ Dog for Master You คืออะไรอ่ะ คนไทยหรือเปล่าเนี่ยหมาสี่แม่มึง <laughs> ใช่ไหมท่านผู้ชมคอมเมนต์หน่อยดิ <laughs> ชื่อทีมโหดร้ายมาก มาในชุดขาวนะครับลิเวอร์พูลจะบุกจากซ้ายไปขวา เราจะเป็นฝ่ายตั้งรับก่อน แดงเดือดแน่นอน แล้วจะโดนก่อนแล้ว ดูท่าทางจะตึงนะ คนไทยเล่นเก่งนะ ผมสังเกตหลายรอบแล้ว เวลาเจอที่แบบชื่อที่เป็นแบบคนไทยเนี่ย ตึงอ่ะ แล้วกูหลุดแล้ว อย่าตื่นเต้น เจอชื่อทีมนี้เข้าไป ชื่อทีมมันโหดร้ายมาก หมาสี่แม่มึง <laughs> โหย น่าจะตึงอ่ะท่านผู้ชมดูการล็อกของเขาแล้ว วิดิกอย่าหลงนะ เอ้า โดนแล้วซน ซ้ำลูกนี้ โอ้โห ข้ามคานครับ ลูกนี้แบบว่า ยิงน่าจะเข้านะเมื่อกี้เนี่ย เราต้องเลิกไอ้นี่ก่อนเว้ย เลิกโลกก่อน อย่างแรก กลับสู่เกมของเราก่อน เบล กาก้า ตอเลส ปิโล ดูท่าทางจะกระแทกกับเขาไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม โห จะเจาะไม่ได้นะครับ ตัวเราบางกว่านะครับ กระแทกไม่ไหว เอาแล้วตัดเข้ากลางแล้วยิงด้วยขวานะครับ ตอนแรกจะบอกว่ายิงด้วยซ้ายกูเกือบหลุด <laughs> ชาวีภาพช้าชัดๆ ตูครับ ล็อกแบบนี้กองหลังก็หลงไปเลย คือเกมนี้เวลาเรายิงช็อตที่ยิงใกล้เคียงประตูหรือว่ายิงไม่เข้าอ่ะ มันไม่มี replay เหมือน eFootball ใช่ไหม ถ้าจำได้ผมไม่ได้เล่น eFootball นานแล้วอ่ะ ช็อตที่ยิงใกล้เคียงแบบสวยๆ แต่ว่าถึงแม้จะไม่เข้าประตูอ่ะ เอ้ยโดนแล้ว เออเฮ้อกูโม้อยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าประตูก็ยังมี replay สวยๆให้ดูนะครับ ในเกม eFootball อ่ะ ใช่ป่ะ เอามั่งเลยวะ เลียนแบบ แต่ว่าไม่ได้ครับ ตัวเราสู้เขาไม่ได้ <laughs> ตัวเราบาง OVR เราต่ำ โอ้ย นึกว่าจะหลุดอีก เอาว่ะแดงเดือดของแท้ เพียงแต่ว่าชุดเขาเป็นชุดของ EA มั้ง ตัดเข้ากลางดิล่ะ เอาล้มจานเป่า เอาดิ เขาไม่ยอมเอาชุดแดงมาเล่นกับเรายิงแสกหน้าไปเลย แดงเดือดของแท้ว่ะ นัดนี้ยิงกันแบบ จุใจ ชนะ 2-1 นี่ก็หรูแล้วนะครับ เจอ OVR ต่างกันประมาณ 9 เลย
Okay. Yeah.
ใช่ไหม <laughs> ชื่อทีมเนี่ย ด็อกโฟเนี่ย ด็อกโฟมาเธอร์ยูเนี่ย หมาสี่แม่มึง ใช่ว่ะผมว่า ตอเลส เบล รออยู่ รอหาเพื่อนหาช่องอยู่ ลองกระชากดู อ่ะแล้วหลุดเฉยเลย โอ้โห ไม่ทัน ยังรั้นอยู่นะครับ ยังไม่ให้ อ่ะมาแล้ว อองลี โอ้โห จะหลบ เอาแล้วหลุดอีกแล้วซน จะกระชากแบบนี้ ถ้าเป็นโรนัลโดอาจไม่แน่ ไม่แน่ อาจหลุด ขึ้นบอลยากมากครับ เขาเล่นเก่งอ่ะ กระชากดูซิกาก้า เห็นแล้ว ใจกว้าง ไม่สน โอ้โห เป็นยังไงครับ กองกลางอัพจ่ายบอลนะครับ จ่ายแบบใจกว้างมาก
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky.
จ่ายแม่นด้วย
Good initial
เนี่ยเห็นปะ
but the ball comes off of him,
จ่ายตามช่อง
attacker, and the finish is excellent.
เอาเรื่อง เดี๋ยวผมโดนอีกผมว่า อันน่ะ ตอนวิ่งไปละ ผมว่าแล้ว กันไว้ ทริคแบบนี้ ลูกแบบนี้นะครับ เวลาเขี่ยแล้วให้กองหน้าวิ่งเปิดทางไป แล้วก็ชิปไปให้กองหน้าเนี่ย ผมก็ได้ทำคลิปลงไปแล้วนะ ไอ้ยะ โอ้โห ไม่แปลกใจเลยทำไมยิงเข้า ปีโร่นี่เอง 3-2 ครับ ตึงมือจัดๆ กาก้า ชาวี อองลียิงมุมแคบดิซ่า เอาคืนแบบทันควันบ้าง
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a
คมถือว่าคมนะ
all leads to a
ยิงมุมนี้เข้าอ่ะ
He just guided great technique into the net.
ดูดิ ปกติแล้วยิงไม่เข้าหรอก OVR ระดับ 104 แล้วอ่ะ โกต้องปัดต้องเซฟอ่ะ
Will occur now. So the current scoreline 4-2.
เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยแล้วหลุดด้วย ประจำเลย โอ้โหกองหน้าเขาอึดๆเร็วๆทั้งนั้นเลยว่ะ โอ้ย 4-3 ท่านผู้ชม
Well, what an extraordinary scoreline. Does this game have more
ยิงกันมันมากอ่ะ กูเอามั่ง แต่ว่า <laughs> ของเรามันไม่ได้อย่างเขาอ่ะท่านผู้ชม
Williams.
แล้วหลุดอีกแล้วไหม ไม่ให้แล้ว ไม่ให้ไปแล้ว
Against them here. The sound of
โอเค หมดเวลา โอ้โหสุดมันนะครับ แมนยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 4-3 เดี๋ยวเรามาดูสถิติท้ายเกมกันนิดหนึ่ง
It was really disappointing.
ของผมมีโอกาสยิง 4 เข้ากรอบ 4 เป็นประตู 4 ของเขายิง 6 เข้ากรอบ 4 เป็นประตู 3 ครองบอล 63-37 ความแม่นยำในการส่ง 86-78 ฟาวล์ของผมฟาวล์ 1 ของเขาฟาวล์ 2 ล้ำหน้าอย่างละ 0 นะครับ ไม่มีใครล้ำหน้า แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ชื่อทีมเนี่ยมันใช่ปะเม้นบอกกันหน่อยดิ